การบวชให้พ่อแม่ถือเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่ เพราะการบวชคือการได้ทดแทนพระคุณพ่อแม่ ผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรามา การได้เห็นลูกชายครองผ้าเหลือง แม้เพียงช่วงเวลาไม่นาน ก็เหมือนพ่อแม่ได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณที่หาสิ่งใดเปรียบไม่ได้ ในพระไตรปิฎกก็กล่าวว่า การบวชนั้นทำให้เกิดทั้งบุญกุศลแก่ผู้บวชเอง และส่งผลให้บุพการีได้อนุโมทนาบุญร่วมด้วย ไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนชุดนุ่งห่ม แต่เป็นการเปลี่ยนชีวิต ชำระจิตใจ ฝึกวินัย และสร้างปัญญา การบวชคือการหยุดชั่วคราวเพื่อเรียนรู้ความจริงของชีวิต และเพื่อมอบความสุข ความภูมิใจให้พ่อแม่ได้ชื่นใจ ถ้าใครมีโอกาส อย่ามองข้ามการบวชทดแทนบุญคุณ เพราะนี่คือมหากุศลที่ทำให้ชีวิตมีคุณค่า เจริญรุ่งเรือง และเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ต่อไป